มาแล้วมาแล้ว
โอเคแต่ตรงนี้อ่ะดีเลย
ทำไมวะ
เหมือนตรงนี้จะมี safe ไหม
โอ้โหแล้วที่ออกโคตรไกล เซฟไหนวะ
safe อยู่ข้างหลัง มันยังอะไรอยู่ รอก่อน
แล้วกูต้องปลดล็อกยังไงอะ
รอคน มันรอเวลาอยู่ไม่อกี้เพิ่งกด
อ๋อ
40วิ
ที่เปิดกระป๋อง
ระวังคนด้วยนะส่วนใหญ่ตรงนี้จะมีคนดัก เอาเสียงละมันมาละ ระวังด้วย
ไหน
ข้างหลังเองอะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ฝั่งนี้นะ อ๋อยิงกันละ
กูเจอมันแล้ว
คนหรือบอท
บอท อื้อหือ
บอทจริงอ่ะ ทำไมยิงนานจังเลย เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
กูยิงไม่โดนว่ะเฮ้ยกูเล็งตั้งนานแล้วแต่ไม่โดน
<laughs> ข้างในมีการยิงกันอยู่ ระวังคนด้วย
ตู้เซฟเปิดยังวะ
เปิดละกูเปิดไปละ เก็บของหมดละ
โอเค
เดี๋ยววิ่งแทงให้เลย
กูต้องกินยาอะไรวะเนี่ย
โอเคมีคนเปิดไปละระวัง
กูต้อง กูโดนไอ้ลูกซองของบอทอะเมื่อกี้ เลือดแตกกระเด็นเลยวะ
แตกกันเลยนะเจอลูกกองอ่ะ
อืม เฮ้ยตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็น airdrop ที่ตก
มีอะไรไหมข้างใน
คนวิ่งผ่านไปตรงนี้ละ ไอ้ตรงจุดแดงๆนี่มันอยู่ตรงจุดแดงๆนี่
เฮ้ยกูได้ลูกซอง โคตรแจ๋วเลยเว้ยเฮ้ย
ระวังด้วยนะ
ดูอยู่ครับ ยิงกันที่ไหนวะ
ยิงกันข้างหน้านี้นะ
ไหนวะนะ
ตายหนึ่ง
ตรงไหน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 
ตายแล้ว ยังไม่หมดนะระวังด้วย
โอเค
มันยังมีคลื่นอยู่
ใครปาระเบิดวะ
ผมเอง
อ๋อ มันอยู่ไหนมันหนีไปแล้วใช่ไหม
โอ้ยอยู่กูเกือบตายแล้ว
ไหนวะ ไหนวะ
ตายแล้วตายแล้ว มันตายแล้ว หมดลูกซองเอ้ยลูกซองด้วยตัวนี้
ของดีไว้ตัวเนี้ย
เออ เก็บได้ไหม
ทรัพย์สิ่งล็อกอยู่
อ๋อสิ่งล่องอยู่
99 วุฒ
มาแบบ
กูต้องรอ99วีอ่ะ
มันล่องอยู่ไหม เพราะ ป้องกันไม่ให้ขโมยนะก็คือแบบ เรายิงแล้วก็เขากันให้
ใครกันให้อ่ะ มันนะ
AI กันให้อ่ะ เดี๋ยวเก็บให้ โอ้เซ็ตแข็งนะเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ จะเอาปืนไหมเต็งปืนให้ละ
อ่ะได้ อ๋อ กูต้องกดตรงไหนวะอ๋อ
เสียงมาระวังละ
อ่าฮะ
เขาจุกดีว่ะ
ไอ้ที่ใส่นี่คือกูต้องสลับกับของกูใช่ไหม
ระวังด้วยเด้อมีคนมา เสียงปืนมา หมอบลงดิ มาอยู่ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว มีที่บอดนี่หว่า
ไม่มีกระสุนที่ใช้ได้
ยังเหลืออีกตัวนะยังไม่หมดนะ
ใช่เลย
มาทางนี้ มีหนึ่งศพอ่ะ มียิงตายตัวหนึ่งตรงเนี้ย
เอ้าลูกซองมันไม่มันเหลือกระสุนเท่าไหร่วะเกือบเต็ม
เจอคนเจอคน มันคานแล้วมันคานแล้วยิงไหม
อยู่ไหนวะ
350อ่ะมันยังคานอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เดี่ยงไปแล้ว
โอ้
มันมีตัวไหม
หึ น่าจะหมดแล้ว
เอ้าทำไมมันล็อกวะ
ก็ดูยิงไงมันก็เลยล็อก รอก่อนก็ได้เอา
อ๋อ อ๋อคือถ้ามึงเปิดก่อนมึงก็ได้ก่อน
ให้เป็นคนฆ่ากูเป็นคนยิงตายนะจะเป็นคนที่เปิดก่อนได้ แต่ถ้าเป็นเองเป็นคนยิงกูก็ยังเก็บไม่ได้ไงก็จะรอจนกว่าจะครบเวลาก่อนถึงจะเก็บได้
อ๋อ อื้อหือ รอ1 นาทีอ่ะชิบหาย
เดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวกู
คุณเอเค เล่นเหมือนกัน
AK47 ป่ะ
74 74
มึงกินที่กี่ช่องวะเนี่ย อ๋อใช้ไม่ได้
ไม่เหมือนมีตัวมาข้างหลังเลยวะ เองมีเลือดไหมเนี่ย เลือดจะหมดไหม
อันไหนอะ
เอามาเก็บของแล้ว
ต้องทิ้งอ่ะทิ้งอันไหนอ่ะเลือกคืออันไหนวะ
ไอ้ถุงสีส้มๆเหมือนเมื่อกี้ที่มึงบอก
อันนี้ปะ
เอออันนี้ thank you เอาไปไหนมา
ให้ไปแล้วอ่ะไม่มีแล้วในตัวหมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วเหรอ
มีอันเดียว
โอเคโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างหน้าก็ได้
อ่าได้พูดแบบนี้ก็อุ่นใจ ไปได้เปล่า
ไปไปยัง ปืนเอาไหม
ไป ไม่เอาเอาไอ้ปืน
ยิงก็ได้
อันนี้แหละ เท่ดี
โอเคไป อันนั้นมันลูกซองนะต้องเข้าใกล้ๆหน่อย
อ่าฮะ
ตรงนี้มี safe อยู่ด้วย
มัน save อีกแล้ว ไอ้กล่องเนี่ย
นี่เป็น ไอ้ตรงนี้เปิดเลยมันจะมีปืนอยู่ ถ้า ดอกดีหน่อยก็จะเจอปืนดีๆหน่อย
ปืนอะไรเนี่ย ลำกล้องของ M800 แต่ลูกกระสุนน่าจะดีกว่าทุกตรงแล้ว
ปืนสีอะไรอ่ะสีทองไหมสีอะไร
50 บาท
50บาท
กระสุน ไอ้ลำกล้องอะ50 บาท
มันต้อง50 บาทเองอะ
เออ
ทิ้งไปเลย
กระสุนอะไรก็ไม่รู้อะ
เนี่ยถ้าเจอเสื้อพวกนี้ก็เก็บได้ที่ ลองฟาร์มดูอะมันจะมี ถ้าโชคดีมันก็จะเจอ กุญแจอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ กูเจอแต่ที่เปิดฝาขวด
ที่เปิดไว้ เนี่ยกุญแจแบบเนี้ย เนี่ยทิ้งให้ดูเลย เอาเลยเอาเลยผมคงมีแล้ว
มันใช้ทำอะไรอะ
เอาไว้เปิดบ้านหลังเนี้ย ในแผนที่อะ
หลัง
หลังที่เมื่อกี้เราเกิดอ่ะ
ที่มาร์คสีเขียวนะ
เออ รอรอบต่อไปก็ได้ค่อยมาเปิด
อ่าฮะมันเปิดได้
ข้างในมันก็ไม่มีอะไรหรอกข้างใน
มันเปิดได้หลายรอบไง
ข้างในมัน ได้ไหนเรามี มันมีตั้ง10อันไม่ใช่15อันไม่ใช่
ไม่รู้อะ
เก็บไว้ในเซฟอ่ะ
เก็บไว้ในเซฟแล้วเซฟอ๋อ
ตรงนี้มีคนวิ่งมาละ เราไปตามบ้านตรงนั้นดีกว่า
แล้วทำไมกูเก็บไว้ในเซฟไม่ได้วะ
ตรงนี้ มี safe ไหมอะ
ไม่รู้
safe สองช่องไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
อ๋อเองไม่มี safe อ่ะ
มันว่างเปล่าเนี่ย
เอองั้นเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนก็ได้
ชิบหายแล้วกูตายก็คือจบเลยใช่ปะ
ใช่ใส่ก็คือจบเลย
ไปทางไหนต่อวะ
มาในบ้านก็ได้
กูต้องย้ายตรงนี้มาไว้ตรงนี้เพื่อมันจะกลายมือหน่อย เฮ้ยยิงกันแล้ว
จะบอท ไม่ใช่บอทเด็กตัวแฝง
เอา
ตัวแฝงเนี่ยน่ากลัว
มันโดดข้ามกำแพงไม่ได้วะ
ใช่มันโดดข้างกำแพงไม่ได้เกมเนี้ย
ความจริงมันเลยหัวนะความจริงมันต้องได้ดิวะ ใช่ไหม
ใช่
แค่ยื่นมือออกไปก็จบแล้วเนี่ยตรงเนี้ยประมาณนั้น ความจริงมันโดดได้เชื่อผมเลย ใครยิงกันที่ไหนวะ
มันยิงกันในโมเตลอะระวังด้วยเดี๋ยวมัน ไอ้พวกที่เข้าโมเตลนี่เก่งๆกันนั่นเลย
อือฮึ
เพิ่งไปต้องรีบ ต้องรีบเข้ามาในบ้านนี้ก่อนก็ได้
กูมาดูศพอะ
อ๋อ
ไอ้ปืนนี้ราคา10,000อะดีปะ
เก็บไปใช้ก่อนก็ได้
กูใช้ลูกซองแล้วอะดิ
เก็บไว้ใส่ในกระเป๋าไง
ลูกกระสุนเฮ้ย300เลยเอามา
เออปืนนี้แพงนะเนี่ยเก็บใช้เลย
ใช่หรือ
ผ้าพันท้ายไว้ก็ได้
กูหยิบมาแล้ว
เอาใส่ในกระเป๋าอะใส่ได้ไหมกระเป๋าใหญ่ไหมเนี่ยไม่ใหญ่ AK 102
ใส่ได้แล้ว
ระวังด้วยมีตัวมา
เอา
เออตาย หลัง เออตัวแฝงยิงตายละ เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ้าว
<laughs>
มาดิครับ
ในกระเป๋ากูมีของดีอะเต้
ของดีเลยวะ
มันจะมี เออ อะไรวะ ที่เป็นสีทองอ่ะของทองอยู่15,000ขายได้15,000อยู่
ถ้างั้นกูเอาแล้วกู วิ่งหนีเลย
วิ่งหนีเลยเออตอนนี้มันเริ่มจะมีไอ้ตัวแฝงเข้ามาละ ตัวแฝงนี่จะมีแต่ตัวเก่งๆเท่านั้นเลย ไอ้พวกที่เล่นเก่งๆแล้วมันเล่นตัวแฝง
ของกูเต็มว่ะทิ้งแม่งอะ
บางทีมันจำเป็นก็ทิ้งไปก่อนก็ได้
อันไหนวะที่เป็นสีทอง
ที่ว่าไหนนะครับ อ่านหนังสืออะ มีไหมเห็นไหม
โอ้โห
ในกระเป๋าอะมันอยู่ในกระเป๋า
แล้วกู ทิ้งอะไรเดี๋ยวทิ้งปืนไม่ได้
เก็บไม่ได้ไหม
ต้องทิ้งปืนอะ
งั้น <laughs> งั้นไม่ต้องทิ้งก็ได้ปืนอ่ะ
หนีครับ
นี่
กูต้องหนีไปทางไหนวะ
มาร์กจุดไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยวิ่ง
ประตูไหนเนี่ยประตูไหนก็ได้ใช่ไหม
เออมันจะมีสองประตู วิ่งประตูไหนก็ได้ วิ่งสองรอบกูตายสองรอบเนี่ยเล่นสองรอบนะ
เฮ้ยกูเจอคน อย่าเพิ่งยิงกู
หนีก่อน ข้างในอีกไอ้ระวังด้วย
ปั๊มยาก่อนเพื่อน
ปั๊มยาก่อน
พุช เอากูเจอมึงแล้ว
เออข้างในอีกเลยข้างในอีกเลย เก็บบอทเป็นเก็บบอทนั่นกว่า
ถ้าเป็นคนกูตายตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ
มันที่ไหนคนก็ มึงเหมือนจะเป็นคนไม่ใช่เหรอระวังเนี่ย เออ วิ่งฮะวิ่ง อ๋อเป็นแค่บอทว่ะ อ๋อเมื่อกี้มันเจอคนเต้ระวังนะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเสียงมาแล้วข้างหน้าเองเลย ข้างหน้าเองเลยระวังนะ นะไอ้สีขาวๆเนี่ยมาแล้วมาแล้ว เออนั่นแหละนั่นแหละมึงเกือบตาย
ชิบหายเฮ้ย มีของดีป่ะเพื่อน
มันไม่มีมันตัวแฝงเฉย
เฮ้ยกูโดน
หลบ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 มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
หนีหนี
วิ่งอย่างเร็วครับพี่ เฮ้ยยิงกูแล้ว เฮ้ยใจเย็นดิพวก
วิ่งอะวิ่ง
เฮ้ยบนบ้านยังเยอะเลยเว้ยเฮ้ย
เอออย่าไปทางนั้นดิทางนั้นไม่มีทางออก เออทางนั้นแหละทางขวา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 
เอากูติดอะไรเนี่ย
แรงหมดหมดแรงหมดแรง เองหมดแรงเฉย
อ๋อ หมดแรงมันก็โดดไม่ได้ กูยังโดดได้อยู่เพื่อน
แรงกลับมากระโดดได้เลย ถ้ากลับมาแล้วก็วิ่งวิ่งต่อได้เลย
โอ้กระโดดทีนึงแรงหายไปหมดเลย
ใช่ <laughs> ไกล ไกลครับ
แล้วแม่งโคตรไกล
วิ่งฮะวิ่งอย่างเดียวฮะ
กูจะไม่ไหวแล้วกูหอบแล้ว
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มีคนดักไหมวะข้างหน้า
ไม่น่าจะมีมั้ง ถ้ามีก็ค่อยกลับมาล็อกบี้
<laughs> โอเค เข้าใจได้
เดี๋ยวรอเองเวลเยอะๆก่อนค่อยไปเล่นหมวด30,000กัน หมวดนี้ก็น่าสนุกอยู่
อ่า
แต่หมวด80,000นี่โคตรเดือดอ่ะ
อ่าฮะ เข้าไปปุ๊บแล้วกูตายได้เลยใช่ไหม
แต่ก็คือแบบยังไม่ทำอะไรก็ตายได้เลยเนี่ย เกิดปุ๊บก็จะตายได้นะเกิดปุ๊บอ่ะ
เอาแบบมันเกิดที่เดียวแบบ หลายๆคนได้ไง
มัน จุดเกิดมันแบบ มองเห็นกันได้ไงบางคนเขาเล่นๆจนบ่อยเขาก็จะ
รู้อ๋อโอเค
เกิดปุ๊บเขา ยิงเลยแบบเนี้ย
อ๋อ